สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ
ใครๆก็ประมูลได้พี่
นะครับมีรถรีวิวอีก3คันเผื่อลูกค้าสนใจเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนี่ไม่ต้องดาวออกรถได้เลย
ครับผม
นะครับแต่มาจัดไฟแนนซ์รอก่อน ตัวนี้นะครับนะลูกค้าเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเป็นตัว Civic นะครับ
Civic FC ครับ
FC
ปี 2016
2016 รถสวยกิ๊บเป็นเกรด A ตัวนี้นะครับป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับทีมงาน
869,000 บาทครับ
แล้วมันมีตัวไหนบ้างครับราคาหน้าร้านขายอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
569,000 ครับ
500,000 กว่าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้างโอเคห้องเครื่องกิ๊บเลยนะครับลูกค้าอันนี้คือรถที่บิ้วแล้วนะครับไฟนี่เป็นไงว่าไฟเป็นไงบ้าง
ใช่ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ครับผม
โปรเจคเตอร์ครับ
โปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับส่องสว่างถึงดาวอังคารล้อแม็กเดิมๆฮอนด้านะครับยางยังใหม่กิ๊บเลยนะครับรถทั้งคันเนี่ยบิวถ้าเป็นเกรด
ครับ ใช่ครับ
A ก็บิวมาละ 2-3 หมื่นบาทโดยประมาณนี้นะครับตัวนี้จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 600,000
6263
โอ้โหมึง5กลางๆ6กว่าก็
ใช่ครับ
ลูกค้าไม่ต้องด่าออกรถได้เลยรถรุ่นนี้ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบกดอยู่นี่ครับ
Energy ครับสตาร์ทครับผม
ปุ่มกดนะครับลูกค้า
ปุ๊บกดได้เลยครับผม
เป็นปุ่มกดนะครับอันดับแรกนะครับเราเข้ารถปุ๊บเราต้องเปิดแอร์ก่อนนะครับเพราะกูร้อน
ใช่ครับ
กูร้อนมาก
กุญแจก็จะเป็น immobilizer ครับมีระบบความปลอดภัยครับพี่เอ็มครับตรงนี้นะฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะไอตัวนี้คืออะไรอ่ะตัวนี้คืออะไร
ปุ่มโมโทครับสตาร์ทจากภายนอกได้ครับผม
คืออะไรนะ ต้องล็อกรถก่อนด้วยนี่ล็อกนะครับล็อก
ใช่ครับ
ล็อกแล้วนะครับ
แล้วก็กดค้างไว้เลยครับ
กดค้าง10 วินะ
ครับผม
นะ1
ไฟกระพริบแล้ว
2 3 4ไม่ใช่นะครับไม่ใช่10 วิครับ3
ครับผมแอร์ทำงานอัตโนมัติครับ
วิ3 วิ3 วิรถสตาร์ทแล้วนะครับลูกค้ามานี่อ้าวแล้วยังไงอ่ะสตาร์ทแล้วกูเข้ารถไม่ได้
ต้องกดครับต้องกดครับ ตรงนี้ครับพี่เอ็มครับ
โอ้เพิ่งรู้ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญนะครับ CFD นะครับประมาณ5กลางๆอยู่มานี้นะครับนิสสันโน้ตครับใครสนใจนะครับเกรด A นะครับคุณภาพดีรถปี 2019 ป้ายแดง 600,000 กลางๆนะครับขายหน้าร้านอยู่
ใช่ฮะ
300,000 ปลายๆนะครับ
ครับ
ขอข้อมูลด้วยครับทีมงาน
นิสสันโน้ตเป็นเครื่อง1,200ครับ79แรงม้าครับ 6,000 รอบต่อนาทีครับผม
ครับ
เครื่อง 1,200 นะครับเครื่องเล็กมาก3สูบนะครับ 1,200ไอ้ 2สูบ3สูบ4สูบมันมีความแตกต่างกันยังไง
3 สูบครับผม ใช่ฮะครับพี่ อัตราเร่งครับ
ครับผม
การฉีดเหมือนว่าการฉีดน้ำมันครับ
ฮะ จำนวนสูบเยอะ
ใช่ครับ
เครื่องจะเร็วรอบจะ
รอบจะไปได้เร็ว
ก็จะเร่งได้ดี
อัตราเร่งใช่ครับ
แปลว่ารถเล็กๆอย่างนี้จะอยู่ประมาณ3สูบ
ใช่ครับ
แล้วรถใหญ่ๆจะกี่สูบ
ก็ถ้า 1,500 1,800 จะอยู่ที่4ครับ standard เราจะอยู่ที่4เลยรถทั่วไปแต่ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า eco
1,500 ถ้า รถรุ่นนี้นะครับนิสสันโน้ตวิ่งอยู่ประมาณ20
ขั้นต่ำนะครับ
กว่า 21-25 โลวิ่งในเมืองนะครับลูกค้านะครับรถพวกนี้ถ้าวิ่งเร็วๆเกิน120แดกน้ำมันกระจายอีโก้เขาวัดจากอะไรครับทีมงาน
ใช่ฮะ เป็น eco car ครับสูบครับ
สูบ
เครื่องใช่ครับ CC รถแล้วก็สูบ
แล้วก็ซีซีรถแล้วก็อัตราแรงม้า
Toyota Altis ครับ เทม
Toyota Altis นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามี
ใช่ฮะ
option อะไรบ้าง Toyota Altis
ปี 2017ฮะเป็นเครื่อง 1,600 ตัว G
2017 นะครับโอเคตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ครับ
ไฟแนนซ์52ครับ
จัดไฟแนนซ์ได้ 500,000 ต้นๆ
502,000ครับผม
นะครับ 500,000 ต้นๆขึ้นอยู่เครดิตลูกค้านะครับ 500,000 ต้นๆป้ายแดงอยู่
ใช่ครับ
800,000 กลางๆราคาประมูลเนี่ยน่าจะประมาณสัก40 กลางๆ อันนี้กลิ่นใหม่อยู่เลยนะเนี่ยยางตัวนี้ก็เป็นยางมียางสำรองให้
เดิมเลยครับ ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ใช้ E85 ได้นะ
น่าตัวนี้เติมน้ำมัน E85 นะครับ
ใช่ครับถ้าต่ำกว่าปี 16 เป็นต้นไปจะใช้ได้แค่ E20
มันต่างยังไงครับ มันมีอะไร E บ้าง
คือค่าออกเทนครับค่าออกเทน
มีกี่ E มีกี่ E
E10 E20 E85
และ E ไหนดีที่สุด
ส่วนมากที่เขาจะใช้ 20 เพราะว่าการระเหยหรือค่าออกเทนน่ะมันจะน้อย E85 จะถูกสุด
E85 ถูกสุดนะครับลูกค้า
แล้วก็ระเหยเร็วสุดหมดไวสุดลูกค้าเติมเต็มเนี่ยพอจอดรถเสร็จไปอาจจะลดลงมาขีดหนึ่ง
นะครับ ฮะ พูดง่ายๆมันแดกโดยรถไม่ต้องขับมันเลยให้ออกจากถังนะ
มานะ ถ้าใช้จริงๆคือผมก็จะแนะนำว่า95 91ยังไงตอบโจทย์ลูกค้าที่สุดครับ
อ๋อลูกค้าครับถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการประมูลเลย